ในวิดีโอนี้ครับก็จะเป็นวิดีโอสั้นๆ ที่ผมอยากที่จะมาประชาสัมพันธ์กิจกรรม Welcome Bonus ของทาง Broker XM นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นยังไม่เคยมีบัญชีเทรดกับทาง XM XM นั้นเขามี Welcome Bonus 50 ดอลลาร์สหรัฐให้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจอยากที่จะเปิดบัญชีของ XM เนาะก็สามารถที่จะเปิดบัญชีเทรดได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังยังไม่เคยมีบัญชีเทรดมาก่อนนะครับเขามีโบนัส 50 ดอลลาร์สหรัฐให้ด้วย คุณผู้ฟังสามารถที่จะนำเงินตรงนี้นะครับ50 ดอลลาร์ตรงนี้ไปใช้ในการเทรดได้ เพียงแค่คุณผู้ฟังนั้นเทรดมากกว่า 0.1 หลอตนะครับ ก็คือเทรดรวมมากกว่า 0.1 หลอต คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะถอนกำไรออกได้ทันทีเลยครับสำหรับผู้ที่ต้องการรับโบนัส 50 ดอลลาร์สหรัฐนี้นะครับ Welcome Bonus นี้คุณผู้ฟังจะต้องไม่เคยมีบัญชีเทรดกับทาง XM มาก่อนครับ และเมื่อเราเปิดบัญชีกับทาง XM เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องยืนยันตัวตนก่อน ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ยืนยันตัวตนเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะรับโบนัส 50 ดอลลาร์สหรัฐนี้ หรือ Welcome Bonus นี้ได้นะครับ และทีนี้ครับเขาก็จะมีกฎเล็กๆ น้อยๆอยู่ว่า ในการรับโบนัสเนี่ยเขาให้สิทธิ์ 1 คนต่อ 1 บ้านนะครับ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าเกิดว่าเรานั้นเอามือถือเครื่องเดียวกันเนี่ยไปเปิดบัญชีเทรดเพื่อรับโบนัสนะครับ แบบนี้ถือว่าผิดกฎนะ หรือเราจะใช้มือถือคนละเครื่องครับ แต่ว่าเรานั้นใช้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi อันเดียวกัน แบบนี้ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะเขานับว่าเป็น IP เดียวกัน เราอาจจะโดนระงับสิทธิ์ในการรับโบนัส หรือเขาอาจจะอายัดบัญชีของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นครับเขาให้สิทธิ์ 1 คนต่อ 1 เครื่องหรือ 1 Wi-Fi ต่อ 1 คนเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะสมัครเนาะเราก็ควรที่จะใช้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ของเรานะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนมาหาเรา แล้วก็ต้องการที่จะเปิดบัญชี XM นะครับ โดยใช้ Wi-Fi ของเราเนี่ยก็อาจจะซวยได้นะครับ ดังนั้นแนะนำว่าให้ใช้คนละอินเทอร์เน็ตดีกว่านะครับ นี่จะเป็นกิจกรรมที่ผมมาประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังต้องการที่จะรับโบนัสตรงนี้ แล้วก็ต้องการที่จะเป็นสมาชิกกับ member.uhas.com ต้องการที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับ Uhas นะครับ คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะเปิดบัญชีเทรดในลิงก์ของเราได้เลยนะครับ ในเร็วๆนี้ครับ เราก็จะมี Broker XM ให้กับคุณผู้ฟังด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเทรดกับทาง XM นะครับ คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะเชื่อมบัญชีเทรดของคุณผู้ฟังใน member.uhas.com ได้เช่นเดียวกันครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังถึงตรงนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด